ไปนี่อยู่ก็หื้อโทรหา 191 อี้เนาะ แต่ว่านี่มีของ บ่ฮู้ว่า
โอเค เอาอยู่กันนี่เนาะ
โอเค
เนาะ
เอาแล้วแต่ตำรวจเนาะ
มา ปี้ไทยก็เดี๋ยวคลิปนัดกันวันนี้แล้ว
อ่ะ มา แก้ของกันเนี่ย ขอถึงขึ้นเนาะ ตรงนี้ฮะ
ส่งด้วยความฮักกะ
แกะดอกไม้ตรงไหนนี่
ก็ส่งไข่ต้มแกง ไข่ไก่ แล้วนี่เป็นหยัง
เปิ้นฮักอยู่แล้ว
ไปส่งไข่ต้มไข่มาให้เลย
ตามว่าตอนนั้นน่ะ ไปบ้านแฟนใช่ไหม เปิ้นจะเป็นคนตี้อี้นะ เจ้าก็กลัว เปิ้น
อ่ะ ไม่ใช่หมายด้วย
อ๋อ บันทึกอย่างนี้ครับนี่
เจ้าก็กลัวนี่ คือทุกอย่างอะ เปิ้นจะล้างเอาหมดเลยไง มีลายเซ็นไง
อันนี้เอาของใผมาอัน
เจ้าไปแจ้งความสามรอบนี่แล้ว
เอาเทียบเทียบนะ
อันเดียวก็กระปุ้นก็
อันนี้ใบเก่า ปีตุ้ย อันนี้อันเก่าปี 66
ตัวนี่คืออะไร
ก็นั่นแหละไม่รู้ไง แต่อันนี้ไปแจ้ง
มือเอาอย่างนั้น อ่ะ นี่ไง จะได้
แต่อันนี้ไปแจ้งว่า อันนี้นะ นั่นใบเก่า
เทียบ เทียบ
แจ้งปี 66
อันเดียว 68 ปี เออ แม่นนะ
สภาพเดียวกันนะ อันเก่านะ
อันเดียวกัน
อันนั้นแจ้งปี 66
อันเดียวกันก็นี่
แล้วก็ติดบัตรสมุนนะ แต่อันนี้คือใบ
นี่เหรอ นี่มีรูปแฮะ
โอ้ ตั๋วนั่นเนี่ย
อ๋อ
เออ เปิ้นจะเป๋นคนตี้
กู้กั๋นเอง
เจ้าก็กลัวนะ เปิ้นเป๋นคนใต้ เปิ้นว่า ถึงวันนี้เจ้าออกบ้านนี่ไปเจ้าไง
อันนี้ นี่ของตั๋วมันเนาะ เอกสารนี่ไม่เนาะ
เจ้า เป๋นพาสปอร์ตเนาะ แล้วเปิ้นหื้อได้ยังไงว่าหื้อไปลงตี้ไหน เปิ้นไปตรวจตี้ ตม. ก็มันขึ้นอยู่บ้านเลขตี้หยังตี้อี้บ่
ขึ้นกะ
อ๋อ อันนี้หมายความว่านี่
เดี๋ยว
เอานั่นกั๋น
เปิ้นชอบนะ เปิ้นขางกั๋นนะ เอาง่ายๆ เนาะ
เอา
เจ้าก็กลัวนะ ถึงวันนี้เจ้าออกนี่ไปตี 4 ปลาย
เอาอย่างจะได้นะ
ให้เป็นป่า
หลานเปิ้นอยู่เวียง เปิ้นน่ากลัว
แห้ง
ปลากรอบ
เปิ้นห่วง อ่ะ ครับ ได้ตรวจสอบแล้ว
ครับผม เป็นปลากรอบ
ปลากรอบ
ได้ เอาไปเถอะ
ด้วยความรักและคิดถึง ฝากของฝาก ของฝาก
อีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่ง
อีกอันนะครับ มีอะไรให้นะครับ นะครับ
แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์นี่เขาความหมายถึงเพลงกะ
มันเป็น
นอกจากให้เปิดตำรวจไปเก็บ
เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ เปิ้นอาจจะอัดคลิปอย่าง
ขออนุญาตดู
โอเค ได้เลยครับ
เอาเลย
เดี๋ยวขึ้นหน้าข่าวเนาะ
เอา
แต่บ่ได้ออกข่าวหยังเด้อ บ่ได้ออก
เอาเฉพาะด้วยกันเนี่ย
บ่เอาอันนี้นะ บ่เอา จะบ่เอาสักอย่าง
บ่ เอาแค่นี้ โอ้โห เจ้าหน้าที่จะเอาไปเนี่ย
เออ
เจ้าหน้าที่เอาไปไว้เถอะ เผื่อมีหยัง
เผื่อมีปลากรอบ
เอาปลากรอบกันยกเอา
ใส่เบียร์ให้ก่อน
เอาไปเถอะ
ใส่เบียร์
เจ้า